นะครับมาเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยนะครับเมื่อวานนี้สายๆครับ คุณหญิงหน่อยครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
พร้อมด้วยคุณพงเทพเทพกาญจนานะครับแกนนำพรรคนะฮะแล้วก็ คุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนะครับคนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครเขตดินแดงห้วยขวางของพรรคเพื่อไทยครับลงพื้นที่ตลาดกลางดินแดงนะฮะแถวแถว ประชาสงเคราะห์เจ็ดเนี่ยนะครับพบกับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้านะฮะแล้วก็มีการเปิดศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสสเขตห้าด้วยนะครับก็คุณหญิงสุดารัตน์นะฮะกล่าวตอนหนึ่งนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะฮะเรื่องของการที่
อืม อ่าครับ
มีการที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะ ดันนะฮะกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะหนุนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะอดีตรัฐมนตรีคมนาคมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งของพรรคซึ่ง
อืม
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 ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหญิงหน่อยเนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตอยู่
อืม
ครับ
เหมือนกับ แข่งกันมาตลอด
อ่าใช่ครับ
อ่าสุดท้ายแล้ว เหมือนมีกระแสข่าวว่าคุณชัชชาติจะเข้าวินคุณหญิงหน่อยว่าไง
อืม อ๋อคืออ่าจากที่ฟังคุณหญิงหน่อยมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่กบก็ท่าทีคุณหญิงหน่อยเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะก็คือว่าท่านก็
อืม
อ่า ก็พูดเต็มปากแล้วแหละว่าตัวตัวท่านเนี่ยก็พร้อมที่จะหนุนคุณชัชชาติเนี่ยขึ้นเป็นนายกในบัญชี
อืม อืม
นะก็ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วแหละว่า
อืม
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็งแล้วแหละว่านายกในบัญชีพรรคเพื่อไทยเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อ ประเด็นความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอกิจการเลือกตั้งประกาศ
ครับ
เบื้องต้นก็น่าจะสัปดาห์นี้แล้วก็อีกสองอาทิตย์ก็น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่อง นายกในบัญชีของพรรคต่างๆแต่ว่ามันก็มีช่วงช่วงหนึ่งนะคุณคุณคุณหญิงสุดารัตน์เขาท่านท่านก็เปรียบตัวเองว่าก็เหมือนแบบเป็นผู้จัดการทีมนะที่ต้อง
อืม
อืม
คอยวางแผนมันก็เหมือน General เบ
อืม
อันนี้คำพูดของหญิงหน่อยเองเหรอ
อ่าใช่
General เบ
อ่า
ก็คือเบทั่วไปคนรับใช้ทั่วไป
<laughs> คือทุกอย่างทำ
เออทำทุกอย่าง
<laughs> ใช่ก็ ก็ยังไงล่ะ
มันมันนี่มันเป็นคำพูดที่สรุปแล้วคุณหญิงหน่อยเขาเขาเขายอมจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือเขายังมีลูกประชดเล็ก
<laughs> ก็เนี่ยเนี่ยแหละไอ้เจ General เบสนี่แหละ
ๆเออเพราะจริงๆต้องเขา เออเพราะจริงๆต้องต้องยอมรับนะว่าเออคุณหญิงหน่อยเนี่ยเขามีชื่อเป็น ว่าที่นายกมานานอยู่แล้วก็มีชื่อคนนู้น
อืม
แหลมเข้ามาคุณคนนี้เสียบเข้ามานะเอ่อเอ่อคุณเฉลิมเข้ามามั่งนะคนนู้นคนนี้เข้ามามั่งแล้วสุดท้ายก็มาคุณชัชชาติเหมือนกับว่า
อืม อ่าใช่
นายใหญ่ มองข้ามหญิงหน่อยไปได้ยังไง
อืม
ก็เห็นเห็นว่าเพื่อไทยเขาทำโพลแล้วก็คุณชัชชาติเนี่ยคะแนนก็นำนะ
อืม
อืม
พอคะแนนนำปุ๊บก็ เอ่อก็ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ
อืม
ส่งนายกในบัญชีเพียงแต่หลังจากนี้ต้องมารอลุ้นกันต่อว่า อ่าพรรคเพื่อไทยจะส่งนายกรัฐมนตรีคนเดียวหรือเปล่าหรือ
นั่นไง
อืมครับ
ว่าอาจะส่งสามคนเลยตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เต็มกรอบ
อืม
อ่านะครับเรื่องนี้ก็ก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกนะฮะโพสต์ข้อความผ่านทวิตส่วนตัวนะครับคือ
อืม อืม
ครับ
ก่อนหน้านี้มีนักข่าว
อืม
นะบางสำนักนะฮะไปเล่นว่าเป็นการชี้นำนะฮะหรือว่าเป็นการเลือกอ่ะเป็นการเลือกจากเนี่ยคุณปูเนี่ยว่าเนี่ยควรจะเป็นคุณชัชชาติเมื่อวานนี้
อืม อ่า อืม
Twitter ของคุณปูก็ออกมาปฏิเสธนะคุณเก่ง
อ่าใช่ก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มาโพสต์นะครับก็ประเด็นแรกเนี่ยก็คือหนึ่งยืนยันว่าไอ้ตามกระแสข่าวที่ตัวท่านเนี่ยไปดันคุณชัชชาติเนี่ยไม่จริง
อืม อืม
สองก็คือตอนนี้ท่านมีงานทำอยู่แล้วและ
มีเหรออืม
อ่าแล้วก็สามก็คือว่าอ่าคุณปูเนี่ยก็บอกว่าเจ็บช้ำมาเยอะที่ผ่านมาก็ยืนยันว่ากระแสข่าวไม่ไม่จริงนะครับ
เออจริงๆแล้วก็ต้องต้องปฏิเสธไปตามกฎหมายอ่ะ
ต้อง ต้องไปเสพไว้ก่อนไปตามไปตามไปไปตามน้ำอ่ะพูดง่ายๆจะยอมรับได้ไงอ่ะ
เออไม่งั้นเนี่ย เออไม่งั้นเนี่ยเพราะว่ามันมันมันเข้าข่ายแล้วผิดรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะแทรกแซงพรรคการเมือง
ใช่เพราะว่า อ่ามีกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง เขาเขียนไว้ถ้าเกิดว่าปล่อยคนนอกมาครอบงำพรรคก็มีสิทธิ์โดนยุบพรรคได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีถ้าเกิดยังจำได้มีกรณีคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ครับ
ออกมาพูดถึงถึงว่าจะดันเพื่อเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
อืม
ก็เนี่ยก็เนี่ยกกตก็ยังไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยว่าจะสอบหรือเปล่าใช่
เนี่ยยังฮึมๆอยู่นะเออนี่แหละนี่ครับนี่ฮะ
อืม
เอาละครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าใกล้ๆกันนี่แหละฮะคุณเฉลิมนะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ
ครับ
หัวหน้าทีมปราศัยพรรคเพื่อไทยนะครับเขา
อืม
อืม
ก็เรียกว่าออกมาเคลมเลยออกมาคุยเลยนะครับบอกว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยตอนนี้คะแนนนำนะฮะไทยรักษาชาตินี่ แล้วก็ พรรคไทยรักษาชาตินะฮะพรรคเพื่อไทยอนาคตใหม่นะฮะพวกนี้
อืม
อืม
นะสามพรรคเนี่ยจะได้คะแนนรวมกันประมาณสามร้อยเสียง
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ส่วนพรรคพลังประชารัฐไม่ต้องมาพูดถึง ไม่ต้องมาพูดถึงเลย
อืม
เออ
ก็ก็เขาเขาเรียกว่าเฉลิมโพเฉลิมโพเนี่ยออกมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ยืนยันเหมือนเดิมว่าเครือข่ายเพื่อเพื่อไทยเนี่ยก็สามร้อยเสียงทะลุแน่นอนแล้วก็
อืม
ในส่วนพลังประชารัฐคือคือก่อนก่อนหน้านี้พลังประชารัฐเขาประกาศว่าจะปักหมุดในพื้นที่กทมแล้วก็สสทั่วประเทศเบื้องต้นเนี่ยเขาน่าจะได้ต่ำไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็ในในส่วนพลังประชารัฐนะเขาก็มั่นใจอย่างนั้นคุณเฉลิมก็มาเกทับว่าก็
ครับ
ก็เบื้องเบื้องต้นก็ยืนยันไม่มีทางถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าเกิดถึงเนี่ยมาด่าแกหน้าบ้านได้เลยสามชั่วโมง
มามาด่าได้เลยก็สไตล์ลุงเหลิมอะ
อ่าใช่
สไตล์หวานเหลิมเขานะนะเออเนี่ยฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ น่าสนใจ
ครับ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไรครับ
ก็ เรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะเขาก็จะบอกว่ายอมซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะ
อืม อืม
เมื่อวานนี้ครับที่บ้านทางไทยแจ้งวัฒนะนะครับคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
อืม
อืม
ก็แถลงข่าวเปิดตัวคุณศิระเจนจาคะนะครับอดีตสมาชิกสปชนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตหลักสี่และจตุจักรของพรรคนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็ ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครั้งแรกนะที่คุณคุณศิระเนี่ยมาเป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับ
อืม
ในงานนั้นครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับบอกว่าไม่เกินสองสัปดาห์ที่จากนี้ไปนะฮะทางพลังประชารัฐเขาจะเปิดชื่อนายกของพรรค
อืม อืม
นะเขาบอกว่าประชาชนฟังแล้วเฮทั้งประเทศ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นผู้นำที่เด็ดขาดเข้มแข็งและพร้อมจะนำประเทศไทยได้
ประเด็นนี้ ก็เดาล่วงหน้าเลยบิ๊กตู่แน่นอน
เออไม่เห็นไม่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 เห็นจะเซอร์ไพรส์อะไรตรงไหนเลย
นะแล้วก็ แล้วก็เดา step สองเลยว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะเสนอชื่อคนเดียวป้องกัน
ครับ
ความสับสนของชาวบ้านแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าที่คุณพุทธิพงศ์บอกว่าอีกสองสัปดาห์
ฮะ
มันถือว่าเป็นการส่งสัญญาณนะถ้าเกิดยังจำจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่พรรคพลังประชารัฐกินโต๊ะจีนไอ้จัดงานระดมทุนโต๊ะจีนวันที่สิบเก้าธันวาเนี่ยเขาประกาศก่อนล่วงหน้าที่จะปลดล็อกนะ
ครับ อืม
แสดงว่าเขารู้ล่วงหน้าว่ามันจะมีการปลดล็อกเมื่อไหร่แล้วเขาถึงกำหนดวันกินโต๊ะจีนได้
อืม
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 แล้วก็เนี่ยอย่างอย่างวันนี้คุณพุทธิพงศ์ที่เป็นโฆษกรัฐบาลด้วยเนี่ยก็มายืนยันมาขีดเส้นอีก
ครับ
อ่าไม่เกิน
ภายในสองสัปดาห์
หมายความว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าในสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็
ครับ
อืม
การเปิดรับสมัครสสเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดนับย้อนกลับมาเนี่ยอาทิตย์นี้น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดประกาศปุ๊บภายในห้าวันกกตต้องประกาศวันเลือกตั้งที่ชัดเจนไง
อืมก็ก็ตัวเลขที่เรา
อืม
อ่า
เคยเล่นไปสัปดาห์ที่แล้วไง
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมกราคมนะฮะประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
อืม อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็สี่ถึงแปดกุมภาพันธ์รับวันรับสมัครสส
อ่า อืม
นี่ก็ดูว่า
ไอเนี่ยก็เนี่ยไอสองสองสัปดาห์เนี่ยข้อสอบรั่วหรือเปล่า ที่เขาถึงมามั่นใจว่าสองสัปดาห์เนี่ย
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะ
อ่าจะประกาศชื่อนายกชัดเจน
เอามาปิดท้ายที่โพลนิดนึงกันแล้วกันนะครับนิด้าโพลเขาสำรวจความคิดเห็นประชาชนนะครับบอกว่าคนไทยอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับคนที่หนึ่งไม่น่าเชื่อครับ
อืม เอ่ออันนี้ครั้งที่หกแล้วนะ
ครั้งที่หกอ่ะ
ครั้งที่หกแต่แต่ว่าครั้งนี้ต้องบอกจริงๆว่าครั้งที่หกเนี่ยคนที่หนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยคือคือบิ๊กตู่มา
อันดับหนึ่ง ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่แต่แต่ว่าประเด็นคือครั้งที่ห้าเนี่ยบิ๊กตู่ตกไปอันดับสองนะ
นั่นก็ใช่ไงเออเขามาแซงตอนไหนเนี่ย
เออ อ่ะ อ่าอันนี้ก็มาแซงในช่วงอ่าครั้งที่หกแล้วก็อันดับสองก็มีคุณหญิงสุดารัตน์นะครับตามมาอันดับสอง
อ่าครับ
แล้วก็อันดับสามเนี่ยก็คือคุณมาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เหลือก็สี่ห้าก็เป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วก็อ่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ครับ ครับ ครับนี่คุณชัชชาติมาอันดับที่หกเหมือนกันนะอ่าแต่ผมเชื่อว่าพอพอทางเพื่อไทยเนี่ยเขากำหนดตัวประมาณนี้นะคุณชัชชาติอาจจะขยับขึ้นมาเพราะว่าในเมื่อคุณหญิงหน่อยเนี่ยไม่ได้เป็นแคนดิเดตแล้วไง
อืม ก็ คือ คือคือมันมีความขัดแย้งกันอยู่คือว่าโพลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาสำรวจพบคุณชัชชาติมีมีคะแนนนำกว่าหญิงหน่อยไง
ครับ
อืม
เออแต่พอโพลโพลนิด้าเนี่ยพอสำรวจภาพรวมเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยมีคะแนนนำนำกว่าคุณชัชชาติ
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าว่าทางเพื่อไทยเขาเลือกชัชชาติแล้วถูกไหม
อืม
อืม
อ่านะครับอ่ะนะครับการเมืองก็พอปากหอมคอนะครับ